สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ทำให้แตงโมไม่ได้จริงๆ เบิร์ดไลฟ์เปิดใจครั้งแรก สิ่งเดียวที่ทำให้แตงโมไม่ได้ แย้มสนใจงานวงการ เบิร์ดไลฟ์เปิดใจครั้งแรก สิ่งเดียวที่แตงโมเคยขอตอนมีชีวิต แต่ทำให้ไม่ได้ แย้มสนใจงานวงการ มีแผนจะลองไปแคสภาพยนตร์ สี่ คิง ทู ครั้งแรกเบิร์ดเทคนิค หรือเบิร์ดแฟนแตงโม ไลฟ์เปิดใจถึงแฟนสาวที่ล่วงลับ เล่าเรื่องที่แตงโมเคยขอตอนมีชีวิต แต่ทำให้ไม่ได้จริงๆ พร้อมบอกว่า มีแผนจะไปลองแคสบทนักแสดงในภาพยนตร์ดัง สี่ คิง ที่กำลังจะสร้างภาคสองต่อ โดยเบิร์ดแฟนแตงโมไลฟ์เปิดใจครั้งแรก สิ่งเดียวที่ทำให้แตงโมไม่ได้ แย้มสนใจงานวงการ เบิร์ดได้ออกมาไลฟ์ผ่าน อินสตาแกรม สโตเนอร์ บี เค เค พูดคุยกับแฟนคลับ ตอบทุกคำถามที่หลายๆคนถามเข้ามา โดยตั้งชื่อไลฟ์ว่าเหงาเหงาแบบเทาๆ ซึ่งข้างหลังมีรูปของแตงโมวางอยู่ และเบิร์ดบอกว่าไม่ได้มีแค่รูปเดียว เพราะในห้องเต็มไปด้วยรูปแตงโม เบิร์ดไลฟ์พูดคุยเรื่องต่างๆ กับแฟนคลับไปเรื่อยๆ แต่มีเรื่องหนึ่งที่เบิร์ดเล่าว่า แตงโมเคยขอให้ทำให้มาตลอด แต่เป็นเรื่องเดียวที่เบิร์ดทำให้ไม่ได้คือ ตลอดเวลาที่คบกัน แตงโมขอมาตลอดว่าโกนหนวดได้ไหม ซึ่งสิ่งนี้เป็นเพียงสิ่งเดียวจริงๆ ที่ทำไม่ได้ นอกจากนี้แฟนๆ ยังชวนให้เบิร์ดไปลองแคสเรื่อง สี่ คิง ที่กำลังจะสร้างภาคสองต่อ เพราะคาแรคเตอร์ของเบิร์ดดูเข้ากับเรื่องนี้ เบิร์ดบอกว่าแตงโมเคยคะยั้นคะยอให้ไปแคสตั้งแต่ภาคแรกแล้ว แต่ตนไม่ได้ไป ครั้งนี้เห็นมีเปิดแคสสำหรับภาคสอง ตนก็เลยจะลองดู และจากนั้นก็ได้พูดคุยกับแฟนคลับไปเรื่อยๆ มีการหยิบสิ่งของแทนใจระหว่างทั้งคู่ออกมาให้แฟนคลับได้ดู หลายๆคนบอกว่าสบายใจที่เห็นเบิร์ดเริ่มทำใจได้มากขึ้นแล้วด้วย ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ